วันนี้เนี่ยผมอ่ะจะขอมาแชร์แผนที่ผมใช้ในตอนเล่นจริง ๆ ดูนะครับ คือแผนนี้เนี่ยในความรู้สึกผมนะ ผมคิดว่าแผนนี้มันทำให้ผมกลับมาเล่น FIFA ได้สนุกอีกครั้งหนึ่งนะครับ ไม่รู้มันจะดูเวอร์ไปหรือเปล่านะ แต่ว่าก่อนหน้านี้ตัวผมเองอ่ะแอบเซ็งๆเกี่ยวกับเรื่องแบบที่ต้องมาเสียประตูจากลูก glitch หรือลูก bug อะไรพวกนี้เนี่ยนะครับ คือผมเซ็งมาสักพักหนึ่งแล้วอะหลังจากนั้นเนี่ยผมก็ลองดูนู่นดูนี่นะครับ แล้วก็ลองปรับนู่นปรับนี่ดู ก็จนมาเจอแผนนี้เนี่ยแหละครับ ก็ในเมื่อยังไงเราก็ต้องเสียประตูจากลูก bug ลูก glitch อะไรพวกนี้อยู่แล้วใช่ไหมครับ เราทำยังไงเราบุกสู้ไปเลยครับ เราไม่กลัวแล้ว ถึงจะแพ้ก็ช่างมันครับ เอามันเอาไว้ก่อนนะครับ ยังไงเนี่ยเดี๋ยวเพื่อนๆลองไปดูกันนะครับว่ามันจะเป็นยังไงบ้างนะกับแผนชุดนี้นะครับที่ผมใช้อยู่ สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติม FIFA Point ราคาถูกบน PC ผมมีโปรโมชั่นดีๆจาก Over Top Up มาแนะนำถูกกว่าเติมเอง 15-25%เลยนะ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมหรือติดต่อซื้อ FIFA Point ได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูกันที่แผนหลักๆกันก่อนเลยนะครับ เดี๋ยวเรากด L2 เนาะเราก็ไปดูที่ Custom Tactic นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดู Game Plan ก่อนนะ ไอ้ตรงส่วนนี้คือเราไม่ต้องโฟกัสมันนะครับ ไอ้ตรง Balance Tactic เนี่ยคือตอนที่เราเล่นจริงๆอ่ะเราจะไม่ได้ใช้ในตัวของ Balance Tactic อยู่แล้วนะครับ พอเรากด L2 ไปปุ๊บเนี่ยผมอ่ะจะเซตแผนเอาไว้ทั้งหมด 4 แผนนะ เดี๋ยวเรามาดูที่แผนแรกกันก่อนเลยนะครับ ก็คือ Ultra Defensive นะครับ คือแผนนี้ผมต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่า logic ของมันนะที่ผมเซตเอาไว้อย่างเงี้ยก็คือเอาไว้เวลาที่แบบผมต้องเจอกับผู้เล่นที่เขาค่อนข้างจะเป็นนะครับ คือสำหรับผู้เล่นบางคนเนี่ยนะครับที่จะมีการเซตแท็กติกอะไรมาอย่างดีเนี่ยมันทำให้เรารับมือได้ยากนะ ผมก็เลยเซตทั้งหมดเป็น balance ทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็ width depth หรือว่าอะไรทั้งหมดเนี่ยก็เป็น 50 หมดเลย Player in box เป็น 5 ขีดนะครับ แล้วก็ corner กับ free kick เนี่ยแค่ 2 ขีดสำหรับ formation เนี่ยก็เลือกเป็น 4-4-2 ธรรมดาเลยนะครับผม แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันที่ instruction นะ กองหน้าฝั่งซ้ายเนี่ยนะครับเลือก support run ให้เป็น stay central เนาะก็คือให้อยู่ตรงกลางอย่างเดียวเลยนะครับ แล้วก็ attacking run เนี่ยให้เป็น target man ก็คือคอยหันหลังให้ประตูคอยเชื่อมเกมคอยอะไรอย่างงี้เนี่ยนะครับ ถ้าใครยังไม่ทราบในส่วนนี้เนี่ยก็กดที่มุมขวาบนดูคลิป player instruction ก่อนหน้านี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ defensive support เนี่ยก็เป็น stay forward นะก็คือไม่ต้องลงมานะครับ เสร็จแล้วเนี่ยกองหน้าฝั่งขวานะครับจะเป็น stay central กับ stay forward เหมือนกันนะครับ แต่ attacking run เนี่ยผมเลือกเป็น mix เอาไว้นะ ก็คือปล่อยมันเอาไว้อย่างนั้นเลยนะครับ โอเคครับ ปีก 2 ข้างนะ ปีกซ้ายเนี่ยนะครับผมเลือกเป็น come back on defense นะครับ แล้วก็ chance creation เนี่ยให้เป็น stay wide เอาไว้นะครับ ก็คือให้อยู่ชิดเส้นเอาไว้เนาะ แล้วก็ support run เนี่ยเป็น get in behind นะครับ แล้วก็ support on cross เนี่ยก็เป็น get into the box for cross นะครับ ก็คือให้วิ่งเติมเข้ามาในกรอบเขตโทษเรื่อยๆเนี่ยนะครับ ก็คือเดี๋ยวหลังจากนี้ผมจะขอข้ามในส่วนของ detail ที่มันเกี่ยวกับเรื่องของแท็กติกอะไรยิบยิบย่อยๆพวกนี้นะครับ ถ้าใครยังไม่ทราบในส่วนนี้เนี่ยก็คือกดที่มุมขวาบนไปดูได้เลยนะครับ ในส่วนของ player instruction นะ ปีกซ้ายเนี่ยผมก็จะเซตประมาณนี้นะครับ ปีกขวาผมเซตแบบเดียวกันเลยนะครับผม ส่วนมิดฟิลด์2คนเนี่ยตัวหนึ่งอ่ะผมเลือกเป็น stay back while attacking เอาไว้นะครับ แล้วก็ cover center นะ ก็คือให้ตัวนี้คอยปักหลักอยู่ข้างหลังนะครับ ส่วนตัวซ้ายเนี่ยผมเลือกเป็น balance เอาไว้นะครับ ก็คือให้มีเติมขึ้นไปบ้างนะครับ ส่วนแบ็กสองข้างเนี่ยผมเลือกเป็น stay back while attacking ทั้งคู่เลย ที่เหลือผมก็ไม่ได้ปรับอะไรแล้วนะครับ อันนี้แผนแรกนะ แผนถัดมาเนี่ยแผนนี้จะเป็นแผนที่ผมใช้บ่อยที่สุดนะครับ มันก็จะเป็น 4-4-2 เหมือนกันนะครับ แต่ว่าแผนนี้เนี่ย defensive style อ่ะผมเลือกเป็น pressure on heavy touch เลยนะ ก็คือถ้าสมมติว่าอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยเขามีการจับบอลแปลกๆอะไรเงี้ย ก็คือจะวิ่งบีบเข้าไปทันทีเลยนะครับ width จะอยู่ที่ 50 นะครับ depth จะอยู่ที่ 58 นะ build up play เป็น balance นะครับ ส่วน chance creation เนี่ยเป็น forward run width เกมรุกก็จะเป็น 55 นะครับ Player in box 4 นะครับ Corner 2 Free Kick 2 นะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นในส่วนของแท็กติกที่ผมปรับเอาไว้นะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาดูที่ Player Instruction นะกองหน้าฝั่งซ้ายเหมือนเดิมเลยครับ <laughs> เหมือนของแท็กติกที่แล้วเลยนะครับ Stay Central Target Man Stay Forward นะฮะแต่กองหน้าฝั่งขวาจะเปลี่ยนนิดนึงนะครับกองหน้าฝั่งขวาตรงเนี้ยจาก Mix อ่ะผมเปลี่ยนเป็น Get in Behind นะแล้วก็ Midfield 2 ตัวเนี่ยผมเลือกเป็น Stay Back ทั้งคู่แทนนะครับคือจะไม่มีตัวไหนที่คอยเติมละใช้การวิ่งเติมของกองหน้าของปีกอย่างเดียวนะครับส่วนปีกเนี่ยผมปรับในส่วนของ Defensive Support ให้มันเป็น Basic Defensive Support นะครับก็คือไม่ต้องลงมาช่วยเกมรับนะครับให้มันเป็น Basic เอาไว้นะฮะทั้งสองข้างเลยแล้วก็ส่วน back เนี่ยก็เป็นเหมือนเดิมนะครับ Stay Back while Attacking ที่เหลือก็เหมือนเดิมนะครับไม่ได้ปรับอะไร อันนี้จะเป็นแผน attacking แล้วนะครับมันจะเป็นแผนเกมรุกนะผมเล่น 4-1-2-1-2 นะครับเป็นแผนที่ 2 นะก็คือเน้นอัดตรงกลางอย่างเดียวนะครับแท็กติกเนี้ยผมเอาไว้ใช้เวลาที่แบบต้องเจอกับแผนแปลกๆครับเจอ 3-5-2 เจอ 4-5-1 เจอ 4-3-3 หรือเจอ 4-1-2-1-2 อะไรเงี้ยคือแท็กติกเนี้ยผมปรับเอาไว้ใช้เวลาเจอกับแผนแปลกๆหรือเจอกับทีมที่แบบผมเจาะเขาไม่ค่อยได้นะครับผมก็จะใช้แผนนี้นะ 4-1-2-1-2 เนี่ยนะครับ defensive style เนี่ยผมเลือกเป็นเหมือนเดิมเลยนะ pressure on heavy touch นะครับแต่ width กับ depth เนี่ยจะอยู่ที่ 50 กับ 51 เนาะ build up play balance นะครับ chance creation forward run นะ width 50 นะครับ player in box 5 นะครับ corner 2 free kick 2 นะโอเคครับในส่วนของ player instruction เนี่ยสองอันนี้ผมไม่ได้ปรับอะไรเลยนะครับเลือกเป็น stay forward เอาไว้อย่างเดียวนะครับกองหน้าทั้งคู่กองกลางตัวรุกนะครับผมก็ไม่ได้ปรับอะไรเลยนะครับ midfield 2ข้างนะครับผมก็ไม่ได้ปรับอะไรเลยนะฮะให้มันเล่นเป็น default ของมันไปเลยนะครับแล้วก็ midfield ตัวรับนะครับผมปรับเป็น stay back while attacking กับ cover center แค่นั้นเลยนะครับส่วน back 2ข้างเนี่ยผมปรับไอ้ตรง run type ให้มันเป็น overlap อย่างเดียวนะครับที่เหลือผมไม่ได้ปรับอะไรนะ attacking run ก็เป็น balance นะครับที่เหลือก็คือไม่ได้ปรับอะไรเลย อันนี้จะเป็นแผน 4-1-2-1-2 นะครับแล้วก็แผนสุดท้ายเลยเนี่ย ultra attacking นะครับเป็นแผนเกมรุกแบบรุกเลยจริงๆนะครับแบบว่าผมไม่สนใจเลยแล้วผมจะเอาประตูก็จะเป็น 4-4-2 เหมือนเดิมนะครับ defensive style เนี่ยเป็น pressure on heavy touch นะครับ width 46 นะแต่ depth เนี่ยเราดันขึ้นไปเป็น 65 เลยนะครับก็คือเน้นดันแผงหลังขึ้นมาสูงเลยนะ build up play เป็น long ball นะครับ chance creation เป็น forward run นะครับ width 56 นะครับ player in box 6 นะครับ corner 3 free kick 3 นะครับเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาดูที่ instruction นะครับ instruction เหมือนเดิมเลยนะครับ stay central target man stay forward นะฮะอีกฝั่งหนึ่งเปลี่ยนจาก get in behind เป็น mix แทนนะครับ midfield 2 ตัวเนี่ยผมให้ตัวหนึ่งเป็น stay back while attacking เอาไว้นะครับเป็น stay back while attacking กับ cover center นะส่วน midfield อีกตัวหนึ่งเนี่ยคือผมไม่ปรับอะไรเลย ให้มันเป็น cover center อย่างเดียว ปีกก็คือ stay wide get in behind แล้วก็ get into the box for cross นะครับแล้วก็ defensive support เนี่ยก็ให้มันเป็น basic ไปนะฮะทั้งสองข้างเลยนะครับส่วน back เนี่ย back ผมเลือกเป็น join the attack ไปเลยนะครับแล้วที่เหลือผมก็ไม่ได้ปรับอะไรนะกองหลังอะไรเงี้ยผมก็ไม่ได้ปรับอะไรเลย ก็คือจะประมาณนี้นะครับสำหรับแท็กติกนี้นะ แต่ว่าต้องบอกเอาไว้ก่อนเลยนะครับว่าแท็กติกพวกนี้ที่ผมใช้เนี่ยตัวผมเองเนี่ยนะครับก็ดูมาจาก pro player ต่างประเทศหลายๆคนเนี่ยแหละครับแล้วก็เอามาปรับใช้ในส่วนที่คิดว่าเข้ากับทีมตัวเองให้มากที่สุดนะคือผมลองเล่นแล้วผมรู้สึกว่ามันก็สนุกดีนะครับก็เลยเอามาลองแชร์ให้เพื่อนๆดูนะเผื่อว่าใครกำลังเบื่อๆอยากหาแผนอื่นมาลองดูอะไรพวกนี้เนี่ยนะครับแล้วก็สำหรับรูปแบบการเล่นของแท็กติกนี้เนี่ยนะครับผมพูดตรงๆเลยนะบุกอย่างเดียวนะครับผมคือพยายามใช้การทำชิ่งให้ม มากๆนะครับใช้ปุ่ม L1 หรือว่าปุ่ม R2 เนี่ยในการเรียกผู้เล่นให้วิ่งเติมขึ้นไปข้างหน้านะครับหรือว่าวิ่งลงมาช่วยรับบอลต่างๆพวกนี้เนี่ยการใช้เทคนิคพวกนี้เนี่ยนะครับมันจะทำให้แท็กติกนี้เนี่ยมันดูลื่นไหลมากยิ่งขึ้นนะแต่ผมขอเน้นเอาไว้ก่อนเลยนะครับว่าแผนเนี้ยเกมรับมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะหรือว่ามันเป็นที่ตัวผมเองก็ไม่รู้นะครับใจร้อนแต่ผมแนะนำว่าให้เพื่อนๆเนี่ยนะครับหาซื้อกองหลังหรือว่ากองกลางตัวรับเนี่ยให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้เลยนะฮะและเดี๋ยวยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราลองมาดูไฮไลท์กันนะในตอนที่ผมใช้แผนนี้กันนะครับว่ามันเป็นยังไงบ้างนะถ้าเพื่อนๆเอาไปลองใช้แล้วเนี่ยแล้วมันเป็นยังไงลองเอามาแชร์กันได้นะครับผมแต่ยังไงวันนี้เดี๋ยวผมจะขอไปก่อนยังไงเพื่อนๆอยู่ดูไฮไลท์กันก่อนก็ได้นะครับขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับที่ดูกันมาจนถึงตอนนี้นะถ้าชอบคลิปนี้เนี่ยนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เอาไว้ให้ด้วยนะครับขอบคุณทุกคนมากๆเลยครับสวัสดีครับ